สมัยพ่อแม่ไม่มีไลน์ไอจีเขาจีบกันยังไง กับ หก วิธีจีบของหนุ่มสาวยุค เก้าสิบ จะเป็นยังไง ไปดูกัน ขอเพลงหวานๆจากรายการวิทยุ หนึ่งในวิธียอดฮิตที่วัยรุ่นมต้นมปลายในยุค เก้าสิบ ใช้จีบกันเลยล่ะ เพราะเพียงแค่โทรเข้าไปที่คลื่นวิทยุ ฝากเสียงในเครื่องตอบรับอัตโนมัติ แล้วก็มารอลุ้นว่าดีเจจะเปิดให้พร้อมเสียงที่ฝากไว้ไหม หรือถ้าใครโชคดีหน่อย ก็อาจได้คุยออกอากาศเลยก็มี ซึ่งเสน่ห์อีกอย่างของการโทรเข้าไปขอเพลงจากรายการวิทยุก็คือ การได้ลุ้นว่าคนที่เรารักจะนั่งฟังเพลงนั้นไปพร้อมๆกับเราหรือเปล่า ซึ่งถ้าโชคดีอีกฝ่ายรับรู้ งานนี้มีเขินกันบ้างล่ะ ฝากข้อความรักไปกับเพจเจอร์ ในยุค เก้าสิบ เพจเจอร์คืออุปกรณ์ยอดฮิตที่วัยรุ่นนิยมใช้ส่งข้อความหากัน ซึ่งการส่งข้อความนั้นจะเป็นการฝากข้อความเลี่ยนๆหรือกลอนบอกรักของเราไปกับโอเปอเรเตอร์ จากนั้นโอเปอเรเตอร์ก็จะสวมบทพ่อสื่อแม่ชัก ส่งต่อข้อความรักของเราไปยังเพจเจอร์ของเป้าหมาย ซึ่งความคลาสสิกมันก็อยู่ตรงที่ นอกจากเราจะเขินคนที่ชอบแล้ว ยังต้องมาเขินโอเปอเรเตอร์อีกด้วย ส่งจดหมายรักปักใจเธอ หนึ่งในวิธีที่คลาสสิกสุดๆในยุค เก้าสิบ กับการเขียนจดหมายบอกความในใจ บรรจงลงบนกระดาษ ส่งเป็นจดหมายไปให้อีกฝ่ายได้เปิดอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการแอบไปเสียบจดหมายไว้ในล็อกเกอร์ ใส่ไว้ในลิ้นชักโต๊ะเรียนของเขาคนนั้น หรือส่งจดหมายไปทางไปรษณีย์ ซึ่งต้องใช้เวลาเป็นวันๆ ทั้งยังต้องใช้ความอดทน รอคอยจดหมายตอบกลับ กว่าจะได้รักกันเนี่ย ก็ใช้เวลานานเลยทีเดียว ขออนุญาตจีบอย่างเป็นทางการ สมัยก่อนนะเหรอ จีบเล่นๆคงไม่ถนัด จีบแอบๆก็คงไม่ชอบ มันต้องจีบแบบชัดเจน คือจีบให้เห็นอย่างเป็นทางการไปเลย วิธีก็คือการส่งบัตรขออนุญาตจีบที่จะเป็นลายการ์ตูนสีสันสดใส ด้านในจะมีข้อความเขียนเกี่ยวกับการขออนุญาตจีบ ซึ่งให้รู้กันไปเลยว่าชอบ ขอจีบได้ไหม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีหลอกลวงใดๆอีกด้วย จัดเป็นการจีบที่มีมารยาทใช้ได้เลยนะเนี่ย เขียนกลอนรักสัมผัสหัวใจ งานนี้ต้องงัดฝีมือความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนออกมาสักหน่อย กับการหาคำสวยๆความหมายดีๆ แต่งเป็นกลอนให้คนที่แอบชอบได้อ่านแบบหวานๆซึ่งอาจไม่จำเป็นต้องเน้นสัมผัสตามหลักการแต่งกลอนขนาดนั้น แต่แค่เป็นกลอนที่แต่งออกมาจากใจ แล้วรอให้ถึงวันสำคัญ วันเกิดหรือวันที่เรียนจบ ก็เอาไปเป็นของขวัญให้เขาได้อ่าน ดีไม่ดี อ่านไปอ่านมา อาจจะมีใจตรงกันไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ซาวเบาแล้วเราสองคน การรออัดเพลงใส่เทปคาสเซ็ตจากรายการวิทยุที่ไม่รู้จะเปิดเพลงเมื่อไหร่เนี่ย จัดเป็นเสน่ห์การจีบของวัยรุ่น เก้าสิบ เขาล่ะ กับการเตรียมซาวเบาไปหาจังหวะบอกเขาหรือเธอว่า เรามีอะไรจะให้ฟัง แล้วเสียบหูฟังคนละข้าง ฟังไปมองหน้ากันไป คงเป็นความรู้สึกที่เขินใช้ได้เลยนะเนี่ย จัดเป็นเสน่ห์ตามยุคสมัยที่อยากจะย้อนกลับไปจริงๆ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ